โฮโฮโฮ Merry Christmas ยัง <laughs> วันนี้แค่จะมีเรื่องอัปเดตให้นิดนึงนะครับผมนะตอนนี้เนี่ย คือเราได้ขายของไป ก็จริงๆแล้วร้านของเราเนี่ยเปิดมาประมาณสัก10 ปีเนาะ เพิ่งจะเคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เป็นครั้งแรก <laughs> ของเราเปิดมา10 ปีละ10 ปีละเพิ่งเคยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เป็นครั้งแรกอาจจะเคยเกิดแต่ผมไม่รู้เรื่องนะครับผมก็คือ เรายังไม่ฟันธงแล้วกันไม่กล้าฟันธง ด้วยความที่มี เพจหนึ่งแล้วกันนะครับผมเอาสินค้า เอารูปจากของทางร้านไปโพสต์ในเพจของตัวเอง นะครับผมแล้วก็อย่างเช่นขาย Dahon Boardwalk เป็นรูปของทางร้านเลยนะขายอยู่ที่ 2,500 บาท <laughs> อยากติดต่อมาขาย <laughs> มากๆเลย2,500 บาทคุ้มไหมคุ้ม <laughs> ราคานี้ไม่ต้องคิดเลยใครได้คุ้ม แต่ควรซื้อไหมกับราคานี้แล้วคิดว่าจะได้ของไหมอันนั้นไปคิดเอาเอง <laughs> อันนั้นไปคิดเอาเอง <laughs> โอนไปแล้วจะส่งของมาไหม 2,500 บาทพร้อมส่งด้วยนะ นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเอารูปไปลงหลายรุ่นมากไม่ว่าจะเป็น Dahon Route Dahon Boardwalk มี Dahon K Feather ที่เป็นจักรยานไฟฟ้าครับผมแต่ตัวนั้นผมขายอยู่หน้าร้าน 32,900 มั้งเขาก็ขาย 2,500 เนอะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย แค่จะออกมาให้ทุกท่านรับทราบว่านั่นเป็นลูกของร้านผมแต่ไม่ใช่ร้านผมนะบางครั้งอาจจะคือลูกของผมเนี่ยมันมีเอกลักษณ์ชัดเจนเนอะเพราะเราจะถ่ายแค่มุมเดียวเท่านั้นนะครับผมเราจะถ่ายแค่มุมเดียวเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ย พอมีเอกลักษณ์ชัดเจนอย่างลักษณะนี้เนี่ย ลูกค้าบางท่านเห็นเขาก็เลยทักมาหาผมบอกว่าใช่ร้านพี่หรือเปล่าใช่ร้านพี่หรือเปล่า ใช่ครับร้านผมเลย <laughs> เป็นร้านผมเลย <laughs> ร้านผมแม่นเลย <laughs> นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย การซื้อของออนไลน์อยากจะให้ระวังกันนิดนึงนะครับผมว่า เช็คดูดีๆก่อนว่าเขาอยู่ไหนรับของได้ไหมไม่ใช่ว่าจะให้โอนเงินอย่างเดียวนะครับผม อยากให้ระวังกันนิดนึงด้วยและยิ่งช่วงใกล้ช่วงเทศกาลบางคนไม่สะดวกไปที่ร้านจริงๆซื้อของออนไลน์ล้วนๆก็แนะนำว่า ระวังกันหน่อย มิจฉาชีพเดี๋ยวนี้มันเยอะเนอะเดี๋ยวนี้มันเยอะเราก็ยังไม่พูดนะว่าร้านเขาเป็นมิจฉาชีพ <laughs> เดี๋ยวเจอคดีทางกฎหมายใช่ไหมเรายังไม่พูดนะยังไม่พูดนะแต่ใกล้เคียงเปล่าไม่รู้อันนี้ไม่รู้ไม่กล้าพูดไม่กล้าฟันธงนะครับผม เรา ไม่ได้อยากออกโหนกระแส <laughs> ขี้เกียจไปออกโหนกระแสโหนกระแสทีไรเนี่ยผมว่าน่ากลัวเนาะเพราะฉะนั้นให้ระวังกันนิดนึงนะครับเพิ่นว่าอันนี้เนี่ยผมจะไม่พูดหรอกถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เป็นรูปของทางร้านผมโดยตรงนะครับผมก็อยากให้ทุกท่านระวังก่อนที่จะตัดสินใจซื้อของซื้อ สินค้าออนไลน์นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้สั้นๆแค่นี้ระวังตัวไว้หน่อย <laughs> นะครับผมเวลาจะซื้อของ ไม่ใช่ร้านผมที่จะมาขายในราคาถูกขนาดนั้นแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ไงก็ ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปสั้นๆเนี่ย3 นาทีกว่า อยากให้ดูระวังไว้นิดนึงวันนี้สวัสดีครับ